สวัสดีครับท่านผู้ฟังทุกท่าน วันนี้เราก็จะมาพูดถึงเกี่ยวกับ ดวงชะตาของคนปีมะเส็ง ที่เกิดในวันเสาร์นะครับ สำหรับรายละเอียดจะเป็นยังไงเดี๋ยวเรามาติดตามเลยกันเลยครับ ดวงชะตาของคนปีมะเส็งที่เกิดวันเสาร์ คนปีมะเส็งที่เกิดในวันเสาร์จะต้องโฉลกเป็นงูเจ้าชู้ โดยตามหลักโหราศาสตร์ท่านว่าเป็นคนเจ้าทิฐิคนหนึ่ง มักถือเอาความคิดเห็นของตนเองเป็นใหญ่ เป็นคนค่อนข้างหัวแข็ง ชอบเป็นผู้นำ การงานจึงมักจะเกิดความเสียหายได้ คนปีมะเส็งวันเสาร์ชอบให้คนอื่นยกย่องตน เมื่อมีคนมายกยอปอปั้น ก็จะพยายามทำตนให้เป็นใหญ่ คนปีมะเส็งวันเสาร์เป็นคนหาเงินเก่ง จึงไม่ค่อยเดือดร้อนมากนัก ปกติคนปีมะเส็งวันเสาร์เป็นคนที่อดทนต่อโรคภัยไข้เจ็บ เรียกว่าเป็นคนที่อึดคนหนึ่ง ไม่ป่วยง่ายๆ แต่ชีวิตในครอบครัวจะมีปัญหาอยู่บ้าง อย่างไรก็ตามชีวิตครอบครัวก็จะมีความสุขพอประมาณ คนปีมะเส็งวันเสาร์ที่จริง มีความเป็นอยู่ที่สุขสบาย แต่ชอบหาความวุ่นวายให้กับตนเองอยู่บ่อยๆ อาศัยดวงชะตาแข็งเอาชนะอุปสรรคได้ คนปีมะเส็งวันเสาร์ความเป็นอยู่โดยทั่วไปอยู่ในเกณฑ์ที่พอใช้ได้ ต่อไปก็จะเป็นเหตุการณ์ในแต่ละช่วงอายุ ข้อควรปฏิบัติและข้อควรระวังในแต่ละช่วงอายุของคนปีมะเส็งที่เกิดวันเสาร์นะครับ ในช่วงอายุระหว่าง สิบห้าถึงสิบเจ็ด ปี ชีวิตช่วง สาม ปีนี้จะมีการเปลี่ยนแปลงอยู่หลายอย่าง ต้องขวนขวายหาความก้าวหน้าให้กับตนเอง ในช่วงอายุ สิบแปดถึงยี่สิบ ปี ช่วงระยะ สาม ปีนี้ ถือได้ว่าเป็นช่วงแห่งความรักของคนปีมะเส็งวันเสาร์ ระยะนี้จะมีโอกาสพบคนรัก ซึ่งเป็นคู่ครองคนแรก แต่ก็น่าเสียดาย จะอยู่ด้วยกันได้ไม่นาน ก็มีการต้องหย่าร้างหรือจากกันเกิดขึ้น ในช่วงอายุ ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบสาม ปี ในระยะนี้ดวงชะตาชีวิตของท่านจะไม่ค่อยดีนัก จะมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของสุขภาพ ในช่วงอายุ ยี่สิบห้า ขอโทษครับ ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบหก ปี ปกติช่วง สาม ปีนี้จะเป็นช่วงปัญหาหรืออุปสรรคสำหรับคนอื่นๆ เพราะเป็น ช่วงที่ย่างเข้าสู่วัยเบญจเพสหรือ ยี่สิบห้า ปีพอดี แต่สำหรับคนปีมะเส็งวันเสาร์กล่าวได้ว่า เป็นช่วงที่ดีที่สุดช่วงหนึ่งของเขาเลย การงานหรือธุรกิจที่ทำอยู่จะประสบความสำเร็จไปได้ด้วยดี ช่วงอายุ ยี่สิบเจ็ดถึงยี่สิบแปด ปี ชีวิตช่วงสองปีนี้จะไม่ค่อยดีนัก จะทำอะไรต้องใช้ความระมัดระวังและความรอบคอบ อย่าประมาท ช่วงอายุ ยี่สิบเก้าถึงสามสิบ ปี ในชีวิตช่วงนี้ถ้าเป็นไปได้ ควรจะอยู่อย่างเงียบๆ เก็บเนื้อเก็บตัวอยู่กับบ้านจะเป็นการดีที่สุด ช่วงอายุ สามสิบเอ็ดถึงสามสิบสอง ปี ระยะ หนึ่งถึงสอง ปีนี้ ต้องระมัดระวังหรือทำใจล่วงหน้า อาจจะต้องสูญเสียของรัก หรือมีเรื่องเดือดเนื้อร้อนใจเกี่ยวกับโจรภัย ช่วงอายุ สามสิบสามถึงสามสิบห้า ปี ชีวิตช่วงสามปีนี้กล่าวได้ว่าเป็นช่วงชีวิตที่ดีที่สุดช่วงหนึ่งของคนปีมะเส็งวันเสาร์ ระยะนี้จะหยิบจะจับหรือจะทำอะไรจะเป็นเงินเป็นทองไปหมด การงานหรือธุรกิจที่ทำอยู่ทำกำไรได้ดีมาก ช่วงอายุ สามสิบหกถึงสามสิบแปด ปี ช่วงสามปีนี้ ดวงชะตาของท่านจะไม่ค่อยดีเลย ให้ระมัดระวังจะเกิดทุกขลาภหรือเกิดคดีความในระยะนี้ ผู้ใหญ่มักจะให้ร้ายไม่ให้การสนับสนุน ทำให้เสียงานอย่างนึกไม่ถึง โดยเฉพาะช่วงอายุย่างเข้า สามสิบหก ปี ถึงอายุ สามสิบเจ็ด ปีเต็ม ขอแนะนำว่าควรหมั่นทำบุญอยู่บ่อยๆ ทำบุญหนักๆ เช่น ปล่อยวัวปล่อยควายก็จะเป็นการดี ควรหาโอกาสไปบูชาต้นศรีมหาโพธิ์ตามวัดต่างๆ หรือไปนมัสการเจดีย์พระพุทธคยาที่ประเทศอินเดียก็จะเป็นการดียิ่ง ช่วงอายุ สามสิบเก้าถึงสี่สิบ ปี ในช่วง หนึ่งถึงสอง ปีนี้ ทุกสิ่งทุกอย่างจะคลี่คลายไปในทางที่ดีขึ้น การงานที่ทำอยู่จะเจริญก้าวหน้าดี สมหวังในหลายๆเรื่อง ช่วงอายุ สี่สิบเอ็ดถึงสี่สิบสี่ ปี ระยะ สามถึงสี่ ปีนี้ เรียกได้ว่าเป็นช่วงที่ดวงกำลังขึ้น ทำอะไรจะประสบความสำเร็จดี มีการเปลี่ยนแปลงตำแหน่งหน้าที่การงาน หรือมีการเดินทางในระยะนี้ อาจจะขยายงานหรือเพิ่มกิจการใหม่ๆ และมีโชคลาภในเวลาดังกล่าวด้วย ช่วงอายุ สี่สิบห้าถึงสี่สิบเจ็ด ปี ในช่วงสามปีนี้ เกณฑ์ชะตาจะไม่ค่อยดีนัก ต้องให้ความระมัดระวังเกี่ยวกับคนในบ้าน หรือบริวารจะนำเรื่องยุ่งยากมาให้ หรือมีปัญหาจนต้องเสียเงินเสียทอง ควรหาโอกาสทำบุญทำสังฆทานอยู่บ่อยๆ โดยเฉพาะช่วงอายุย่าง สี่สิบหก ปีจนถึง สี่สิบเจ็ด ปีเต็ม ช่วงอายุ สี่สิบแปดถึงห้าสิบ ปี ชีวิตช่วงนี้จะมีเรื่องเสียหายเกิดขึ้น แต่ไม่รุนแรงอะไร และในภายหลังก็จะได้ลาภผลอย่างนึกไม่ถึง ช่วงอายุ ห้าสิบเอ็ด ปีจนถึงสิ้นอายุไข ชีวิตบั้นปลายของคนปีมะเส็งที่เกิดวันเสาร์เริ่มมีความสุขบ้าง แต่ก็ต้องระมัดระวังบริวารให้ดี จะทำให้เสียผลประโยชน์ได้ เวลาได้เงินได้ทองมา มักจะเกิดปัญหาตามมาด้วย โดยเฉพาะการรั่วไหลอันเนื่องมาจากบริวารหรือคนรอบข้าง จากนั้นชีวิตจะดำเนินตามปกติ ตลอดจนสิ้นอายุไข คนปีมะเส็งที่เกิดวันเสาร์โดยตามเกณฑ์โชคชะตาจะมีปัญหาสุขภาพ โดยเฉพาะโรคเกี่ยวกับความดันและโรคเบาหวาน ต้องหมั่นดูแลสุขภาพอยู่เสมอ สำหรับเลขมงคลของคนปีมะเส็งที่เกิดวันเสาร์นะครับ ได้แก่ แปด เก้า สาม สี่ ครับผมสำหรับโชคชะตาราศีของคนปีมะเส็งที่เกิดวันเสาร์ก็จบลงเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณทุกท่านครับที่ได้ติดตามรับฟังสำหรับวันนี้ขอความสุขความสวัสดีจงเกิดมีกับทุกท่านครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ